นี่ครับ ปลูกต้นไม้สวยๆนะ ขยับทางไว้ประมาณ6 เมตรนะครับ แล้วก็ ปลูก สองข้างทาง ยาวๆเลยครับ นี่ เพิ่งเริ่ม ปีนี้นะครับผม มาดูกันเนาะว่าอีกสัก5 ปี 10 ปี คอยมาดูกัน ว่า จะสวยแค่ไหน อันนี้ก็เป็น อุโมงค์ ต้นไม้ นี่นะครับ ปลูกสองข้างทาง อันนี้ก็จะเป็นทางใหญ่ นี่ก็ประมาณ4 เมตรที่เดินอยู่ ต้นไม้ ทั้งหมด6 เมตรครับผมข้างละเข้ามาข้างละ50 เซนทั้งหมดก็6 เมตรนั่นแหละครับแล้วก็เลือกเราก็เลือกจะปลูกเอา ว่าจะเลือกปลูกอย่างไรนะครับผม อันนี้เป็นสวนของเรา นี่สวนใหม่ ที่เราเริ่มปลูกใหม่นะครับ เพิ่งเริ่มปีนี้ นี่ สำหรับคนรักป่านะครับผม อันนี้มัน คนเรามีความชอบนะครับ สุขใจ วัยเกษียณนะครับผม ยางนาอยู่ชุ่มน้ำไม่เป็นไรนะครับปลูกได้ สวย ไม่ตายนะครับผม มียางนาพวกตะเคียนในนี้ไม่ตายครับ นี่ปลูกหลายอย่างเลย อันนี้ก็ มาดูมาอัปเดตดู ตัวนี้ยางนา สวยๆเลยครับผมเป็นแถวเลยครับ ยาวเลย นี่ฝั่งนี้ก็ นี่ปลูกยางนาทั้งแถบเลยครับ ยกแถวเลย อันนี้ก็ปลูก ไผ่ กิมซุงนะ ไว้ 4-5 กอเอาไว้กิน หน่อนะครับ ไว้ทานหน่อ ติดหมดแล้ว อันนี้ก็เป็น แถว ต้นยางนา สุขใจ วัยเกษียณนะครับผม เราจะไม่อยากให้เป็น ทุ่งนาเปล่าๆนะครับอยากจะให้มีต้นไม้ ไว้ดูเพื่อความร่มรื่นนะครับผม นี่ครับ น้ำแช่ก็ยังไม่ตายนะครับยางนานี่ฮะแช่นานเลยครับฝนตกแต่ชุดใหญ่เขียวดีครับ เนี่ยเพิ่งปลูกปีแรกนะครับผม เนี่ยทีนี้ก็เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ ในสวนเรามาเพาะเอามาปลูกเองอันนี้ก็ลงกล้วย นี่ครับผมฝรั่งกำลังแตกเลย นี่ฝรั่งก็หลายต้นอยู่ครับ อัปเดตภายในสวนเนาะว่าเผื่อ คอเดียวกันจะชอบ สายเดียวกันมาพูดมาคุยได้ระบบการวางแผนยังไงอะไรยังไงครับผม มันอยู่ที่การลงมือทำนะครับ น้ำดอกไม้สีทอง อันนี้ไป อบรมมา เขาให้มา5 ต้นเลยนี่ต่อตา ผ่านมากับมือเลยครับผมอันนี้เอามาปลูกนี่2 ต้น อันนี้ก็มาเสียบยอดเอา ก็ตัดต้นเนี่ย อันนี้ ทำมากับมือเลยครับอันนี้คุยได้เลยพอไปอบรมมา ที่ท่านพ่อพญาพิชัย อันนี้ก็ให้มา5 ต้น อันนี้เป็นก็เอามาปลูกในสวนเรา นี่ครับ นี่เป็นยางนาทั้งแถบเลยครับ นี่ปัญหาอุปสรรคมันก็จะ นี่เชือกเถาครับ ต้องพยายามดู ดึงเอาให้หมดครับเชือกเถานี่ ศัตรูตัวร้ายนะครับ เป็นช่วงใหม่ๆนะครับผม นี่ครับ ดูกันเนาะเผื่อใครชอบ นี่ยางนา อันนี้ก็เราก็จะปลูก นี่ก็2 เมตร คูณ3 เมตร ให้รถ เข้าได้นะครับ ให้มีทำความ สะอาดได้พรวนได้เราจะได้พรวนแค่ กก งานเราจะได้น้อยลงนะครับ ถ้ารถเข้าไม่ได้นี่ลำบากเลยครับสวนก็จะรก อันนี้ก็เอารถ นี่ครับเอารถไถมาพรวนเลย รถน้อยครับรถ โคปต้า มาพรวนได้เลยครับ นู่นครับอยู่ข้างบนนู่น ก็หลายไร่อยู่ครับ วางแผนไว้ เพื่อวันข้างหน้า เอาไว้ให้ลูกให้หลานครับ นี่กับบนถนน สวยๆเลยครับ ติดหมดแล้วครับนี่ สวยสวย ที่นี่ต่อไปที่แถวๆนี้ของเราเองก็ไม่เป็น ใบโฉนดเปล่าแล้วนะครับ อันนี้มีมูลค่าในตัวเขาเองนะครับผม ถ้าใครมีคนรักป่าสายเดียวกันอาชีพ ก็อยากจะแบ่งเนื้อที่ เอามาปลูกบ้างไม่ต้องมากครับผม ไร่สองไร่มันแล้วแต่เราครับความสะดวกของเราครับผมนี่ก็เป็นไม้สักไง ไม้สักก็ อันดับหนึ่งอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยครับ มีเท่าไหร่ไม่พอขายนะครับนี่ไม้สัก นี่ก็เป็น มะฮอกกานี เป็นไม้ จากต่างประเทศมาปลูกบ้านเรามาทำโครงกีตาร์ได้ครับขายได้ครับผมนี่เป็นไม้โตเร็วเราจะปลูกสับหว่างกัน มะฮอกกานีกับต้นสักเราจะปลูกสับหว่างกัน อันนี้จะเป็นไม้ระยะยาว อันนี้เป็นไม้ระยะสั้น10 ปี15 ปีนี่ได้เลยครับเอามาตัดใช้สอยก่อนได้เลยเหมือนกับเราสับหว่างนะครับ ตัวนี้ไม้สักเราก็ ระยะยาวหน่อย 20-30 ปี อันนี้ฝั่งนี้คนละฝั่ง อันนี้จะปลูกพืชหลากหลาย นี่ครับ อันนี้เป็นมะฮอกกานี นี่ครับ มีปัญหาของการปลูกต้นไม้ก็มีอยู่นี่แหละครับ เชือกเถานะครับมันจะขึ้นมานะครับผมถอนออกซะ ไม่ให้มันราม ดูแลหน่อยเนอะตอน เขาเด็กๆเล็กๆไม่เกิน 2-3 ปีนะครับ ประมาณ3 ปีครับผม ดีละ เข้าร่มได้สบาย นี่โอ้สวยๆเลยทั้งนั้นเลยครับผมติด เอามาปลูกหน้าฝน ก็ มีตายบ้างนะ ก็ไม่เป็นไรซ้อมเอา ลงมือทำคือคำตอบ ตายไม่กลัว กลัวที่ยังไม่ได้เริ่มทำนี่แหละครับ ถ้าเริ่มทำแล้วจะมีความสุขนะผมจะทำร่องห่างนี้ครับ นะเอาไว้พรวนดินได้ ในร่องเราเอี่ยม หัวหน้าจะปลูก ข่า กระชายขิง ไพรนะได้เลยครับนี่พรวนดินไว้อย่างดีเลยครับ วันหน้าฝนหน้านะครับจะหามาปลูก ปีหน้านะครับผมให้ต้นไม้นี่ติดดีๆก่อนฮะ เดี๋ยวนี้เราก็จะมี ปลูกต้นไม้จะกินอะไรนี่แหละครับมันอยู่ที่เราครับผมอยู่ที่การจัดการนะครับ เพราะว่าเราจะ เราเลือกเอาเลยครับที่เรา แล้วแต่เราจะทำอะไรเลยครับ ได้หมด เดี๋ยวค่อยดูกัน ว่าปลูกต้นไม้แล้วจะกินอะไร มีแต่คำถามแบบนี้ครับผมมีแต่ ปลูกแล้วไม่ได้ตัดไม่ได้ใช้ ก็ไม่เป็นไรครับผมปลูกให้โลกเลยครับ อย่าคิดเยอะครับถ้าจะทำ ไม่ต้องคิดเยอะครับ เช้าๆเลยวันนี้ มาดูมาซ่อมต้นไม้ สองข้างทางนี้สวยๆเลย ลงมือทำคือคำตอบนะครับ นี่ ใครจะทำก็ไม่เป็นไร ใครไม่ทำก็ ไม่เป็นไรเหมือนกันเนาะมันอยู่ที่ความชอบอย่างนี้มันบังคับกันไม่ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเนาะถ้าชอบก็มาคุยกันสายเดียวกัน อยากจะปลูกต้นไม้ระบบไหนวิธีการจัดการแบบไหน ก็พอได้ ก็เรียนรู้มาหลายปีอยู่ วิธีการจัดการวิธีการจะให้ดูให้มันสวยวิธีการดูแล ต้นไม้ของเรา ให้มันงอกงามดี นี่ก็จะมีฟางมาหมกครับ อีกหน่อยก็ จะเอาปุ๋ยคอกมาลง ขี้งัวแล้วก็พรวนกบเลยครับ แล้วสักเถาเลยแล้วก็จะปัดแล้วก็จะถางไว้เงี้ยครับไม่เป็นไร นี่ก็ยิง เป็นวัชพืชเป็นเพื่อนของเรานะครับไม่ใช่เป็นศัตรูนะครับ เนี่ย นี่เลยครับตัวดีดีเลยครับผมนี่ เขามีปุ๋ยไว้ให้กับในนาเรานะครับ นี่ ต้นไม้เหล่านี้นี่ ไม่ใช่วัชพืชนะฮะนี่คือเพื่อนนะครับผมเพื่อนร่วมโลกนะครับนี่เป็นเพื่อนของต้นไม้ทีครับ แล้วถ้าเกิดเขามาเป็น ตายถ้าย่อยต้นไม้ชอบนะครับ ใครไม่รู้หาว่าเป็นศัตรูนะครับ แต่ถ้าทำนานี่เป็นศัตรูแน่ๆ ทีนี้เราไม่ได้ทำนา นี่เราปลูกต้นไม้นี่เป็นดีอย่างดีเลยครับผม มีความสุขนะครับกับการปลูกต้นไม้เนาะ มีอะไรก็คุยกันได้นะครับผมสวัสดีครับ